ค่ะ เกดสวัสดีค่ะ เกดสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมื้อนี้นะคะ เกดกับซิมีแนวทางนะคะ ของเลขฮานอยนะคะ ทุกมื้อนะคะ มาฝาก เอฟ ซี นะคะ งวดวันที่ ยี่สิบ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของแม่จุกไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ
ฮัลโหลจ้า
จ้า เกดเองจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ จ้า ฮานอยฮานอยนี่ทุกมื้อเล่นเล่นจักรอบค่ะพี่
อันปกติพิเศษ วี ไอ พี จ้า
อ๋อสามรอบแม่นบ่ค่ะ
จ้า
โอ้แต่กี้เกดก็เล่นเด้แต่ว่าวันนี้จักสิเอาแนวทางจากไสนะคะมาเล่น
โอ้ย นี่เขาทุกมือเด้เกดเขาทุกมือ
โอ้ โอ้น่าสนใจนะคะเขาทุกมื้อแต่ว่าก็มีเอฟ
จ้า
ซี เพิ่นสอบถามเข้ามาอยู่จ้าว่าเกดมีได้ลงฮานอยบ่แล้วก็เลขลาวบ่นะจ้ะ
เออเลขเล่าก็ลงเมื่อวานนี่เล่าแตก แตกทั้งฮานอยแตกทั้งเล่าเลยเมื่อวานนี่
โอ้เสียดายนี่ค่ะบ่ได้โทรมาแต่หมู่บ้านนี่เนาะจ้ะเนาะเอามื้อนี้กะ
เอาบ่เป็นหยัง เออบ่เป็นหยังดอกเหลือๆหลายเหลือให้ให้ตลอดนั่นแหละจ้า
จ้าพี่
เฮาก็เริ่มต้นใหม่เอานับหนึ่งใหม่ละเฮา
ค่ะค่ะ
เออเออ
พี่อยู่ทางไหนคะทางอุดรบ่ค่ะ
จ้าอยู่อยู่อุดรแต่แต่บ้านเกิดอยู่สุรินทร์จ้า
อ๋อค่ะแล้วค่ะมื้อนี้มื้อมื้อนี้ให้ให้ที่ละจักคู่ค่ะเนี่ย
อันอันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคู่
อืมเก้าคู่ออกตรงๆเลยบ่ค่ะหรือออกตกกลับอยู่
ไม่กะมันกะบ่รู้คือกันล่ะตรงนั้นตรงว่าแต่ส่วนมากนี่ก็ตรงแน่กลับแน่นั่นล่ะ
ค่ะแม่นอยู่ค่ะมันก็บ่หลายตัวดอกค่ะเก้าคู่เนาะค่ะสำหรับ
อืมมันก็บ่หลายแต่เก้าคู่ส่วนมากก็สิหยุดที่แค่เก้าคู่นั่นแหละ
ค่ะ จ้าอืม
อันอันนี้ซื้อแม่จุกหน่อยเด้อจ้าแม่จุกเอิ้นแม่จุกก็ได้
แม่จุกบ่จ้า
จ้าแม่จุก
ค่ะเดี๋ยวเกดสิลงเกดก็สิลงว่าแม่จุกเนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้าแม่จุก
ค่ะ
จ้าเดี๋ยวจังไดก็ถ้าแม่นไปตั้งหน้ากันมันดีก็เอาเบอร์โทรของแม่จุกลงเด้อพอได้อั่นสร้างวัดน้ำเพิ่น
จ้าแม่นได้ค่ะได้
อ่ะ
ค่ะ
เอาเอาเอาเลยบ่
ค่ะเอาเลยค่ะ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งค่ะ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งค่ะ
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
สองศูนย์
สองศูนย์ค่ะ
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ค่ะ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ค่ะ
สี่หก
สี่หก
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งหกจ้านี่เท่านั้นแหละ
หนึ่งหก
เอาเลขสามตัวน้ำบอ
จ้าเอาก็ได้ค่ะ เอามาไว้ถ้าเบิงค่ะ แนมเบิง
เออเก้าเจ็ดศูนย์
เก้าเจ็ดศูนย์ค่ะ
แปดสี่ศูนย์
แปดสี่ศูนย์
จ้ามีเท่านั้นแหละค่ะคือ เลขเอ่อวิ่งกันวิ่งสี่กับหนึ่ง
วิ่งสี่กับหนึ่ง
จ้ะ หลุดสี่กับหนึ่งก็ได้
ค่ะ สี่กับหนึ่ง
อัน เขาไล่บ่ ลงไล่มีไล่บ่
มีอยู่ค่ะ เบอร์ไลน์กับเบอร์เบอร์ของเกดเองนะคะ
อ่ะ จ้าเดี๋ยวเขาไปในไล่เนาะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งเขาให้ละกะเดี๋ยวสิเบอร์โทรกะสิส่งเขาให้ตรงนั้นเด้อ
จ้าจ้าได้ค่ะพี่จุก
จ้าจ้าจ้าเอาเขาเป็นหมู่กันเด้อบัดนี้เด้อ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับแนวทางค่ะ
จ้าเดี๋ยวโทรโทรมาทุกมือเด้อ
ค่ะ จ้า ได้ค่ะ
จ้าจ้าเอาจ้าจ้าเอาแค่นี้ละหวัดดีจ้า
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ แนวทางนะคะ แนวทางของแม่จุกนะคะ เนาะซื้อแม่จุกนะคะ แม่เกดลองให้นะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ ชอบเล่นนะคะฮานอยนะคะฮานอยนะคะฮานอย หรือ เลขเล่านะคะแม่จุกสิให้ทุกมือนะคะ เนาะก็เกดก็ฝากแนวทางไว้อีกแนวทางหนึ่งก็แล้วกันนะคะ สำหรับแนวทางมีเขามีรุดนะคะสำหรับท่านใดนะคะ มักนะคะ ชอบเล่นนะคะ ชอบเล่นฮานอยนะคะ นี่ละค่ะ อันฮานอยมื้อนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แม่จุกไหมานะคะ มี เก้าหนึ่ง แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สองศูนย์ เก้าศูนย์ สี่ศูนย์ สี่หก หนึ่งหก หนึ่งสี่หนึ่งหก นะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ ที่เว้าผิดเว้าถูกนะคะเนาะกะเลขสามตัวนะคะ เก้าเจ็ดศูนย์ แปดสี่ศูนย์ ค่ะสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะ เล่นได้นะคะ วิ่งสี่หรือหนึ่งนะคะเนาะ เกดกสิเอามาฝากนะคะ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ ทุกมือนะคะ เลขฮานอยหรือเลขเลขเล่านะคะเมื่อวานนี่เป็นตานาเสียดายนะคะ เพราะว่าแม่จุกว่า แตกทั้งฮานอยนะคะ แตกทั้งเลขเล่านะคะ เสียดายคักนะคะเนาะก็บ่เป็นหยังนะคะ เวลาเฮาเหลือหลายนะคะ เฮาก็ เล่นทุกมื้อนะคะก็บ่ต้องเล่นหลายนะคะ เล่นห้าบาทสิบบาทไปก่อนนะคะเนาะก็ไว้แต่แนมเบิ่งนะคะ ทุกๆมื้อนะคะ เพราะว่าแม่จุกนะคะให้มาเป็นแนวทางแค่นั้นนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ของเกดนะคะ เอาไปพิจารณาเอานะคะเนาะค่ะ สำหรับท่านใด ชอบนะคะฮานอยนะคะ ก็ติดตามไว้นะคะติดตามไว้นะคะ ช่องแม่เกดพาโชคนะคะเกดก็ฝากอีกแนวทางหนึ่งก็แล้วกันนะคะเกดกับสีโล่งให้ทุกมือนะคะหรือว่าจะเลขเล่านะคะเลขเล่าของคุณพ่อเจริญศิลป์นะคะหรือกับเลขเล่าของแม่จุกนะคะเนาะ ก็เป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะแนวทางนะ ของแม่จุกนะคะ ทางอุดรนะคะที่ไหมานะคะ เพราะว่าแม่จุกว่าถูกมาหลายงวดติดหลายงวดซ้อนแล้วเนาะค่ะ จนได้สร้างวัดนะคะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะค่ะเอาไว้ถ่ายแนมเบิ่งนะคะมือนี้นะคะ สามรอบแค่นั้นนะคะเดี๋ยวเกดเขียนเขียนให้เบิ่งนะคะสามรอบแค่นั้นนะคะ ค่ะสามรอบแค่นั้นนะคะเนาะรอบพิเศษรอบปกติรอบ วี ไอ พี นะคะตามที่แม่จุกบอกไว้นะคะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะเนาะสำหรับ ท่านใดนะคะที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะเกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเนาะเพื่อสิบ่พลาดนะคะ ลาวหรือฮานอยหรือรัฐบาลไทยนะคะจากทางช่องนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนขอให้เฮงๆรวยๆงวดวันที่ ให้รวยมือนี้นะคะวันที่ยี่สิบนะคะเลขฮานอยนี่นะคะให้รวยไปพร้อมๆกันนะคะเนาะขอให้แตก ในสามรอบนี้นะคะ รอบพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะเนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้เกดก็มีเพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ